วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด นำโดยนายเกียรติศักดิ์หนูแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ แปด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำมูล เร่งระบายน้ำช่วยเหลือพื้นที่แม่น้ำมูลตอนบน จังหวัดนครราชสีมา และเพื่อดำเนินการตามแผนรองรับมวลน้ำจากแม่น้ำมูลตอนบน ที่จะไหลผ่านจังหวัดอุบลราชธานี ลงไปสู่แม่น้ำโขง ตามนโยบายของดอกเตอร์ทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่กำชับกรมชลประทาน ให้บริหารจัดการน้ำ ให้สัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝน หากเขื่อนใดยังมีพื้นที่รองรับน้ำ ให้เก็บกักน้ำให้มากที่สุด สำหรับไว้ใช้ในฤดูแล้ง สำหรับเขื่อนที่มีน้ำเกินปริมาณเก็บกัก ให้ทยอยระบายน้ำออกซึ่งต้องระวังไม่ให้มีผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำ หรือให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด และสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษา ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดนครราชสีมา บินสำรวจสถานการณ์ลำน้ำมูล เพื่อประเมินสถานการณ์เตรียมแผนรับมวลน้ำขนาดใหญ่ จากพายุโมลาเบในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมและได้สั่งการให้สำนักงานชลประทานที่ แปด ร่วมกับสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด และสำนักเครื่องจักรกล ดำเนินการเร่งผลักดันน้ำสู่แม่น้ำโขง ณ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี โดยก่อนหน้านี้ทางกรมชลประทานได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำในลำน้ำมูล จำนวนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด เครื่อง อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ แปด จำนวน สี่สิบเจ็ด เครื่องและอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด จำนวน ห้าสิบ เครื่อง ณ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร ทำให้ปัจจุบันมีอัตราการไหลของน้ำเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สามารถช่วยเร่งระบายน้ำจากน้ำมูลตอนบน จังหวัดนครราชสีมา ไหลผ่านน้ำมูลตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี ลงสู่แม่น้ำโขง ได้ประมาณ หก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ทั้งนี้ นายเกียรติศักดิ์หนูแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ แปด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำ ณ สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด ปัจจุบันระดับน้ำอยู่ในระดับทรงตัว มีอัตราการไหลอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำมีอยู่ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ซึ่งสถานการณ์น้ำของแม่น้ำมูลอยู่ในเกณฑ์ปกติ และคาดการณ์ว่าหากมวลน้ำที่มาจากแม่น้ำมูลตอนบน จะไหลลงมาเพิ่มเติมสู่พื้นที่รองรับน้ำ แม่น้ำมูลตอนล่าง จะทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ที่ติดริมฝั่งแม่น้ำมูล หรือชุมชนที่ท่วมขังไปมากกว่านี้อย่างแน่นอน
ก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ กรุณาติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนะครับสำหรับของกรมชลประทานก็ตรวจสอบข่าวก็ติดต่อมาที่หนึ่งสี่หกศูนย์นะครับ